ขวาหนึ่ง140 บาท สิแล่นขึ้นทันทีเลย
อ๋อขอแน่อีก
เขานี่หนีหมดมันบ่เข้าใส่มันเข้าแต่นี่
อ๋อ บ่ได้เข้าบัญชีเขาสิ
บ่นี่บัญชีเฮา คันเจ้าสิโยกไปเจ้าก็สิมีรหัสดึงเข้าธนาคารแล้วเจ้าจะไปกดเอา จริงๆบ่ต้องเอาไว้ไว้นี่ล่ะเพราะว่าเฮาสิได้ดึงออกมาใส่ง่ายๆ
เอาแล้วเอาไหม เอาหมายเลขบัญชีเขาเข้าไปล่ะ
บัดทีนี้ บัดทีนี้400กับ140รวมเป็นเท่าไหร่
ข้าวแท็กด้วยงงตึ๊บเลย
540ใช่ไหม จากแนะนำแค่สองคนนี่ ได้แล้ว540 บาท
คือเงินในกระเป๋าตัวนี้มันเป็นเงินที่ว่าเขา
มันไว้สำรองก็
สี่โทรศัพท์
สิไว้โอน
เรียกเขา
ออนไลน์แล้วก็สิดึงเข้าโทรศัพท์เฮาแค่นั้น คันเจ้าสิออกมาใส่สมมุติว่ามัน หลักหมื่นแล้วนี่เจ้าสิออกมาใส่เจ้าก็ ดึงมาใส่ธนาคารแล้วเจ้าไปกดเอา
เป็นตัวเงินบ่
ง่ายเป็นตัวเงินเลยอันนี้คือเงินนี่มันเป็นคะแนนเลยนี่ นี่คะแนนนี่ คะแนน1,001หนึ่งแฟรนไชส์ไอ้บอนี่หนึ่งแฟรนไชส์คะแนนจะมีอยู่350 RV หรือคะแนน
Loyalty Value
ต่อแฟรนไชส์สิมีคะแนนอยู่350วันนี้50ใส่50ครัว เขาติจ่ายคู่140 บาทขึ้นกระเป๋าอีเวเลตเด้บ่มีเงินสดเด้ ถ้าเงินสดนี่200มันจะแล่นขึ้นกระเป๋าทันทีแต่ว่า
ผมมาจับ
140 บาท
<coughs> จับกูเนี่ย
จากคู่จ่ายนี้เขาจะมาตัดตอนเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนจะเข้าให้ นี่ หลังเที่ยงคืน
เข้ากระเป๋าอีกรอบ
แต่ว่า200ปุ๊บจะแนะนำปุ๊บพอขี้ปั๊บได้เลย200เจ้าไปกดเบิ่ง
บัดนี้หมายเลขบัญชีเขา
ที่ว่าเช็คยอดกระเป๋าดู200ขึ้นทันทีแต่ว่าคะแนนท่านไม่ขึ้นคะแนนต้องรอมื้ออื่น
บัดนี้หมายเลขบัญชีเขาที่เอาไปล่อเงินอะไรเขา
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
รอสำหรับโยกออกจากกระเป๋า
สำหรับโยกออก
รอจากกระเป๋าของธนาคารไปเบิกเงินสดออกมา
เขาโยกเองหรือใครโยกให้
เจ้าโยกเองมันสิมีรหัสให้ แต่รหัสเจ้านั่นแหละหมายเลขเขาก็อยู่ในนี้แล้ว ที่กรอกในใบสมัครน่ะมันอยู่ในหันเวิร์ก
เพื่อเข้าบัญชี
อันนี้กระเป๋าเขาสร้างกระเป๋า ให้เราเฉยๆระบบเทคโนโลยีสร้างกระเป๋าให้เรา เพื่อเงินออกเงินเข้าเงินผ่านรายเดือนก็จะเข้าตรงนี้ มันติดจุงกันเนี่ยบ่หมายเลขโทรศัพท์เจ้า ธนาคาร เขาจะสร้างกระเป๋าอยู่เดือนให้เรา เราไม่ใช่ไปรับเงินสดจากบริษัทนะ
เราจะเช็คเงินได้จาก กดรหัสของเราใช่ไหม
จากกดรหัสที่หนูสอนมาค่ะ กดขันฟังในโทรศัพท์มันก็ตัดตืดมันก็ส่งเมสเสจมาเสียบาทหนึ่ง
อืม
ขันเอาสิเบิ่งในคอมก็บ่ต้องเสีย เบิ่งในคอมอีกบ่มีคอม
อืม
เดี๋ยวจะเอาคอมให้น้องลงอันนึงให้
อืม
แค่นี้
ถ้า
คันเจ้าบ่แนะนำคนมันก็สิเป็นเขียวมันก็สิเป็นแดงอยู่จังซี่
เราจะแดง
ไปบอกเขาว่าขันเขาลงรหัสเดียวนะ
เติมเบิดกันเลย
อืม
อันนี้บ่ทันได้มีบ่ทันได้ขยายอหย่างออกก็ได้แค่กระเป๋า e-wallet ผู้มีเงินผู้รู้อยู่ซื่อๆนอกจากเฮาสิควักเงินเฮานี่ไปใส่กระเป๋า e-wallet ซื่อๆ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ตอนเขาเติมมาใส่เองนี่ก็
เขาเติมใส่เองคัน
เติมเองกับเขาว่าเขากระเป๋าว่า
เขาเติมเองเขาใส่เงินเขานี่เติมเอง
เออแต่เขาก็มาเอาเงินเอากระเป๋าไว้
บัดนี้คันเขาบ่อยากใส่เงินเขาแนะนำสองคนมันก็แล่นขึ้นอัตโนมัติเห็นบ่บ่ต้องใส่เงินเขา ใส่แค่คำพูดซื่อๆ
คันเขาเติมมัน
บัดนี้เจ้าลงสามรหัสแล้ววันนี้ เจ้าแค่แนะนำ ผู้นี่ใส่ หัวแค่นั้น
อืม
เพราะว่าเจ้า
บัดนี้ลองเว้า
แนะนำสี่คน
ครบสามข้อแล้วเพราะว่ามันอัตโนมัติแล้วมันเพราะว่าเจ้าสามลงสามรหัสบ่ล่ะ เจ้าได้กินสามข้อนี่แล้ว
อ่า
คันโคโลอยู่ก็ได้กินแค่นี้แล้วปลายเดือนนี้แล้ว สองข้อนี้ก็ได้แล้ว
คันโคโลนี่คือว่าเขาสมัครซื่อๆเขาบ่ได้หาเครือข่ายบ่
จ้ะเขาสมัครซื้อแต่ว่าเจ้าก็ได้น้ำเขาแค่
2 บาท
0.3% ซื้อเขาใส่เงินเขาเติมเขาใส่เงินของเขาหมุน
เขาบ่ได้หา
เขาก็ได้น้ำแข็ง
เขาบ่ได้ขายเขาบ่ได้ขายแฟรนไชส์
เครือข่าย มันก็เลยซ่า
เขาก็โคโลของซั่นแหล้ว
เขาก็โคโลคือตัวเขาเองบ่ได้เกี่ยวกับเขาเลยล่ะเขาว่าข้างล่างเขามันแตกอยู่แล้ว
เขาเติม
คันเจ้าอยากซอยเขาเจ้าก็ซอยได้
ไปได้
ถ้าคนมาต่อยเขานี่ ต่อยเขาเราลงซื้อว่า เขาแนะนำ
เจ้าก็ตอนดีใจ
เจ้าอัพเขาแนะนำเขา upline เขาก็สิมาเป็นเขียวแบบเจ้าเขาได้สามคน บัดนี้คันคนบ่มึนเขาเห็นเงินแล้วเขาออกมาแลน้ำเจ้าคันผู้ใดมึนกับปล่อยมันนอนตายหั่นล่ะ บ่ต้องไปซอย
ใช่
เขาก็มาซอยกับคนที่ว่ามันดิ่งอะนะ
เสียงได้ตีน
เห็นบ่ล่ะ
แปลลาวเลยแปลลาว
เอาอันนี้นั่น
ฝรั่งเขามีลาบ ฝรั่งเขามีลาบ
นี่บ่
อันที่ว่าตัวนี่
เฮ้ยเรามีลาบเว้ย
1,700ยัง 17,000 กับขางอ่อนนี่
พี่ไปเที่ยวลาวผมสบายเลย
อ๋อนี่บ่
ขางน้องนี่
อันนี้ไส้ อันนี้นี่ไส้เขาเอิ้นขางแข็งมันบ่
ขางตัวนี่
อืม
ทีมแข็ง 17,500
มันจะได้ตัวนี่ 17,000นี่ตัวเลขมันมีแล้ว
17,500
อืมเขียนอีกเอาไปว่า
นี่ตัวเลขอยู่ข้างล่างนี่
500 อันนี้คะแนน
เออ 17,500
นี่ตัวเลขอยู่ข้างล่างนี่เบ้ากันนี่
อยู่ล่าง ขางอ่อนเขาเอาขางอ่อนนี่
ที่ว่านี่10,500นี่
มาลบ มาลบมันบิดแบบนี้ได้สิเห็นดู
ลบบ่ได้คูณบ่ เอาที่
ถูกมาลบออกมาลบออก
เออ ลบให้มัน balance กัน
ให้มัน balance กัน
ส่วนที่เหลือก็
เก็บไว้
ส่วนที่เหลือเก็บไว้บ่
บ่ล่ะ เก็บไว้เก็บไว้เพราะว่า ตั้งตัวนี้ คูณด้วย40มันก็ได้ เห็นบ่ล่ะเท่ากับ
4,200
4,200 4,200 บาทต่อวัน บ่
4,200นี่ต่อ15,000 คะแนนบอก
อันนี้คือคะแนนเฉลี่ยออกมาแล้วเป็นเงินตรงนี้
เป็น4,200
มาที่นี่อันนั้น 7,000นี่ก็หักออกมาลงมานี่
เหลืออีกพัน
7,000เขาเอาไว้ใจวันต่อไป อ่ะ จ่าย ไว้วันถัดไป ไม่ตัดทิ้ง เห็นบ่ บัดนี้เจ้าหาขัว มา หาขัวมา
อืม
จับคู่จ่ายทุกเมื่อคันคางนี่ คันคางนี่มา8,000บ่ล่ะ ข้างซ้ายมา8,000นี่7,000เขาก็เอา7,000มาคูณไป7,000มา balance กัน
อืม
ก็เหลือ1,100ไว้ แล้วเสียนะ
อืม
<coughs> เขาไปจ่ายตู้เดียวเพราะว่าสูงสุดเขาจ่ายแค่
อืม
10,500 คะแนน
เอาทีมอ่อนกับคุณทีมแข็ง
ส่วนถ้าเหลือเก็บไว้
เก็บไว้เขาก็ตัดทิ้ง
เก็บไว้
ไม่ถือว่าล้น
ถ้าบวก
บ่เก็บไว้ให้คิดเงินให้มือหน้าคันมีครูมา
พันตัวนี้ตาม ตัวนี้มาอีกมันก็จะค่อยเสียมากขึ้นอีก
ถ้ามีครูมาอีกบ่เขาก็จับให้
ไม่มีรอบ
คล้ายๆแผนที่สอง
แต่ถ้า
ทีมอ่อนคุณทีมแข็ง
นึกว่าจะพูดอะไร ลักษณะคลื่นของเราเนี่ย ถ้าตัดรอบ
ของเขามันอยู่ในรอบ
ถ้าบ่นั่นเลยมัน
บ่ขันตัดรอบบ่หมดเลยแม่นบ่
ตัดรอบคือศูนย์
เออบ่อันนี้บ่มีตัดรอบมีแต่ว่า
เลย นี่ว่ามีตัดรอบ
ข้างนี้เหลือ ก็เอาเก็บไว้ข้างซ้ายเหลือก็เก็บไว้เก็บไว้
คือของเขามันล่างรอบ
มันบ่ตัดทิ้ง
มันล่างรอบในสั่น200ได้เท่าสั่น400บ่ได้ตัดได้สั่น 400 ที่ไป
แมนยูชั้นบน
คือขานอกน่ะจะเก็บไว้เบิดแต่ว่าขาในเนี่ยต้องไปตัดออก
อันนี้ลักษณะ balance กันเลย
balance กัน
ไม่ว่าบนไม่ว่าล่างไม่ตัดรอบ
แค่ แต่ว่า balance กันนี่สูงสุดแค่นี้คะแนนเนี่ย
เอาอยู่คะแนน
10,500 คะแนน จ่ายมาเป็นเงินนี่4,200ต่อวันเห็นบ่นี่
แต่ถ้าเหลือคะแนน
30 คู่นะ
ถ้ามันเหลือก็เก็บไว้ อยู่ ดีของกันดีเลย
30 คู่ 30คู่คูณออกมา นี่สูงสุดจ่ายมือละ30คู่
สมมุติว่ามามือละ10 คู่พี่ได้ไหม
ได้หมด
ได้อยู่
คันค้างนี่มือนี่มา35มือนี่มา30ก็เอา30ก็ตัดหาไว้
ตัดหาไว้
บ่ตัดทิ้ง
มาตัดทิ้ง
ไปจ่ายมืออื่นต่อไป
เอาไปจับปูมือ
จ้ะ ง่ายดีบ่ ลงทุนครั้งเดียวจบ
คือเขาบ่เสีย
บ่เสียยาก
คือเก็บไปให้เลย
บ่เสีย
เสียก็เสียตอนลงครั้งแรกนี่ล่ะ
แม่ นล้นมือนี่มืออื่นเขาก็ยังสิมีโอกาสได้อีก
จ้ะ
เพราะว่าเขาบ่ได้ถิ่ม บ่ได้เริ่มจาก
เพราะว่ามัน
ศูนย์ใหม่
บ่อันนั่นกันข้างนี้ขยันข้างนี้ขี้คร้าน เมื่อล่ะข้างนี้มาลุยลุยลุย บอกเขาก็แค่จ่ายขางอ่อนเขาเอิ้น จ่ายขางอ่อน
เอานี่ไงเพิ่นใส่เอาไอ้เบอร์ตัวมาเอาเด่น
เอาคะแนนตัว แข็งมาใส่อ่อนให้มันระบาดกันเนี่ยเขาค่อยใจ
เอารหัสเจ้ามา
เข้าใจแล้วปุ๊บ
ใส่พร้อมกับรหัสแจ๊คเดี๋ยวคุณประเภทเดี๋ยวนี้เข้าให้ระบบเข้า